สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับคันคาย ชาแนล มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเข้าดงแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เชฟเพิ่นได้อาหารมาเฮ็ดเมนูให้เฮากินครับ ไปเบิ่งว่าเพิ่นได้อีหยังมาสู่ทีมงานเฮากินครับพี่น้อง ไปชมไปเบิ่งนำกันครับ ได้หยังกินเชฟมื้อนี้
โอ้
โอ้ คนไงกลุ่มได้หยังนี่มื้อนี้
น่องงัว
น่องงัว
บ่แม่นงัวธรรมดา งัวล้านพร้อม
<laughs>
ก็ได้ตก
น่องงัวน่องเมียนี่
โอ้ น่องเมียหายากอยู่
โอ้ คักคักคักครับมื้อนี้ เพิ่นว่าสิอ่อมน่องงัวครับ เดี๋ยวไปชมสูตรนำเพิ่นว่าสูตรเพิ่นสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ สิเอาออกไปหั่น บัดนี้ก็สิเอามาอ่อมครับ ว่าให้ไอ้หนุ่มภูสิงห์เพิ่นเป็นผู้หั่น เด็กน้อยกว่าหมู่เนาะ เฮ็ดจั่งใดต้องเฮ็ดให้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นกินตั๊ว มันสิได้บุญ
เออ เฮ็ดเอาบุญแน่เนาะ
นี่แดงจริงๆ
โอ้ย น้องงัวน่ะมันมีน้ำมานำ
มันบ่ทันได้นั่น
มันหนึ่งยังมีน้ำมันก็ออก
เขาแช่น้ำแข็งมัน
แม่นบ่ล่ะ
ตรงนั้น
แช่น้ำมันก็อมน้ำเนาะ
แล้วตอนใหญ่แล้วเนาะ
แต่ทุกเทื่อมัน
เอ้ย
โอ้ย มันก็น้อยโพด
เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้อง ถ้าเบิ่งฝีมือเพิ่น สงสัยได้แค่หั่นส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ปรุงก็สิว่าผู้เฒ่าคือเก่าหั่นล่ะ ผักที่เฮาสิใส่อ่อมครับ อันนี้ก็ผักคุณเลิศ ผักอีเลิศบ้านเฮาล่ะครับ เอิ้นให้มันเพราะๆ คุณเลิศ อันนี้กวางตุ้งครับ กวางตุ้งดอก
เอาไปเด็ดเอาอีกที่ละผักหน่อยด้วยนั่น
แม่นบ่
ยาวๆ นั่นละ ละ หั่นผักใส่อ่อม นี่ครับพี่น้อง หั่นน่องงัวเรียบร้อยแล้ว ผักเรียบร้อยครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเป็นการตำเครื่องครับ เดี๋ยวเชฟเพิ่นสิมาโชว์ฝีมือครับพี่น้อง ตำพออันนี้ธรรมดา ห้วย สากนี่บ่แม่นสากธรรมดาเลยครับ สากไม้ยูงเด้อนี่ เบิ่ง เงาวับเลย สีแดงแป๊ดครับ อันนี้สากไม้ยูงครับ ลงเครื่องก่อนครับ ก่อนสิเอาไปต้ม โอ้ ส่ำนี่สีสันก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง
บ่ต้มก็แซ่บ
ซดเบิ่งดู โอ้สีสันจัดจ้านครับพี่น้อง
ใส่เกลือจังน้อยบ่เกลือบ่ใส่บ่
ขาดปลาแดกก็เป็นโรคตับเพิ่นว่า สิกลายไปเป็นโรคไตแทนครับ <laughs> สิได้ฟอกไตกันล่ะครับประมาณนี้ ลงผักแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
มาเนี่ย
พี่น้องแมวเลย
ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับสิลงผักแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ได้กินอ่อมน่องงัวแล้วมื้อนี้
โอ้ยหอม
อาหารพายในครับมื้อนี้กินอาหารพายใน <laughs> มื้อนี้เฮาสิได้กินอาหารพายในแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เต็มจูรูครับผัก หอมขนาด
ยุบ
หอมเนาะ
โอ้ย สูตรผู้ใดโอ้ย
นี่แล้ว สมชื่อคำว่าเชฟแล้วนี่ เชฟกระทะปิว
คันบ่เสียบกับปิว
<laughs> โอ้ย น้ำพอเอาเจาะ
หน่อยโพด
เป็นตาสดอีหลีครับพี่น้อง โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้อง ปื๊ด เชฟกระทะปิวยังคักเลยครับ ฝีมือเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นโชว์ฝีมือครับพี่น้อง ซิมเบิ่งเป็นใดแน่เชฟ
ไม่ ระดับเชฟเราบ่มีซิมครับ แซ่บ ปิดแก๊สกินได้เลย
ตักใส่ถ้วยไปยังเกาะ
ไปแกล้ม
แกล้ม
บ่ซิมใส่แกล้มโลด
กินโลดนะ
แม่น
กิน
แซ่บ
ไหนไป เดี๋ยวเพิ่นว่า
พูดเลย
เอาปานใด
หอมบ่แตกเลย ตอนหลาย
ๆ ฮะ น่ะ นี่เป็นหยัง
มาครับพี่น้อง
ฮัลโหลเนาะ
อ่อมน่องงัวครับ อาหารพายใน โอ้ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้
อีกหลายอยู่
นี่ครับพี่น้อง หอมห่วยๆ ครับ อาหารพายในเฮา น่องงัว
อันนี้ตับงัวเลยนะ โอ้ ข่าดำ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม